เฮ้ย เหมือนอยู่ในอวกาศถอนคันเร่งครับ โอ้นี่จังหวะถอนคันเร่งนะครับเหมือนยานแม่กำลังวิ่งอยู่เหมาะกับรถไฟฟ้าจริงๆครับท่านผู้ชมห้าเสียงยอดนิยมใครใช้ Thor อยู่อย่าพลาดชมไปโหลดมาใช้งานได้เลยนะครับเสียงแรกนะครับ Future Car นะครับเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ อันนี้คือเหยียบคันเร่งนะ อันนี้คือถอนคันเร่ง โอ้ เหมาะกับรถไฟฟ้าจริงๆครับท่านผู้ชมเสียงที่สองนะครับมาฟังกัน ยู เอฟ โอ นี่คือรอบเดินเบานะยังไม่เหยียบคันเร่งนะครับเดี๋ยวมาฟังเหยียบคันเร่งนะครับ นี่ฮะ เฮ้ย เหมือนอยู่ในอวกาศถอนคันเร่งครับ โอ้นี่จังหวะถอนคันเร่งนะครับเหมือนยานแม่กำลังวิ่งอยู่ <laughs> เสียงที่สามนะครับรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ Transformer อันนี้คือเสียงรอบเดินเบานะครับยังไม่เหยียบคันเร่งนะมาเนิบๆนะครับเดี๋ยวมาใส่คันเร่งดูนะครับ ฟังนะครับ โอ้ โหเครื่องจักรกลนะครับทำงานอยู่นะครับเสียงที่สี่นะครับ Game Car อ่ามาฟังกันนะครับว่าจะเหมือนเกมเท่าไหนรอบเดินเบาวันนี้มีเมโลดี้เพิ่มเข้ามานะครับเสียงออกโทนแหลมนะครับ โทนเดียวอยู่นะเดี๋ยวมาเหยียบคันเร่งดูนะครับ โอ้ เฮ้ยถอนคันเร่งโคตรล้ำเลยครับ <laughs> มีเออเออเออด้วยนะอ่ะเสียงสุดท้ายนะครับ arcade ครับ เฮ้ยอันนี้เหมือนในวิดีโอเกมที่เราเล่นตอนเด็กๆเลยครับ อ่ะใส่คันเร่งครับ โคตรล้ำ โอ้ยเฮ้ยโคตรล้ำเลยครับท่านผู้ชมเอาละใครใช้ Thor อยู่อย่าพลาดนะครับโหลดมาใช้งานเลยแต่ที่สำคัญต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เท่านั้นนะครับ